เฮ้ยบอสว่าไงรอ้นานยัง
โอ ตัวนานทำไมมาช้าจังอ่ะ
โอ้โทษทีอ่ะพอดีว่ารอติดธุระอยู่อ่ะแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สบายดีไหมอ่ะ
โอ้สบายดีโอ้แล้วอิมรอนล่ะเป็นไงบ้าง
โอ้ ก็สบายดีนะ
เออเออ
เออคิดถึงเลยว่ะเพื่อน
โอ้คิดถึงเหมือนกัน
อ่าไปไปเดี๋ยวเราพาไปเที่ยว
โอ้ไปเอาไปไหนอ่ะ
เออน่าไปขนาดสนุกแน่นอนเออขึ้นขึ้นเลย
เออไปก็ไป
เออ
ทำไมแถวนี้ไม่ค่อยมีคลื่นอ่ะ
นู่นไงคลื่นเยอะแยะ
ไม่ใช่คลื่นทะเลคลื่นโทรศัพท์นี่
อ๋อเหรอ
ตัวเอง ตอนนี้เราที่ทะเลนะ ที่นี่สวยงามมากอ่ะตัวเอง ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
แหมไม่ธรรมดาไอ้เพื่อนเรา
มีเรือกอแรที่สวยงาม มีคลื่นทะเลที่สูงสวย แล้วก็มีเด็กๆเล่นน้ำทะเลอยู่ เราชอบอ่ะตัวเอง เราอยากมาเที่ยวที่นี่บ่อยๆตัวเองเราชอบมากตัวเอง ตัวเอง ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกวาจูนราธิวาสนะ เป็นน้ำตกที่สูง และสวยงามมากๆโหไม่น่าเชื่อเลยอ่ะนราธิวาส และยังมีอีกใบไม้สีทอง ที่พบเจอหนึ่งเดียวในโลกโอ้โหนราธิวาสมหัศจรรย์จริงๆเขาชอบมาตัวเอง ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกวาจูนราธิวาสโอ้ เป็นน้ำตกที่สูงและสวยงามมากๆนราธิวาส และยังมีอีกใบไม้สีทอง ที่พบเจอหนึ่งเดียวในโลกโอ้โหเฮ้ย
ขอโทษเพื่อน เรานึกว่านายคุยกับแฟนอยู่
อ๋อเปล่าเราบันทึกเสียงอยู่เก็บ
อ๋อเรานึกว่านายคุยกับแฟน
บันทึกเสียงตัวเองเก็บความทรงจำที่มาเที่ยวที่นี่ครั้งแรกไง
อ๋อเรานึกว่านายคุยกับแฟนอ่ะ
เปล่าเราไม่มีแฟนเราโสด
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。たまには言い過ぎ。
เฮ้ยเราชอบผู้หญิงนะเว้ย
เออเราก็ชอบผู้หญิงเหมือนกัน
เออ
เออ
ตัวเองตัวเองรู้ไหมที่นี่มีที่ท่องเที่ยวมากมายให้เราได้มาสัมผัส ลองถามตัวคุณเองคุณจะมองที่นี่แบบไหน แบบที่เต็มไปด้วยความน่ากลัวความรุนแรง หรือ แบบที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความสวยงาม ความตรึงใจ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมอง แต่มุมมองโลกใบนี้เปลี่ยนไปได้ ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง มาสัมผัส ด้วยตัวเอง อะเมซิ่ง ชายแดนใต้